สวัสดีค่ะ รีวิวนิทานกับ ALTA Book นะคะ อันนี้เรื่องการเดินทางครั้งแรกของหนูน้อยจิ๊ดจินะคะ โดยสำนักพิมพ์ Amarin Kids นะคะอ่ามาเริ่มดูกันเลย คลิปสั้นๆนะคะ ก็เป็นการผจญภัยของหนูน้อยอะค่ะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอนู่นเจอนี่นะคะ แล้วก็ทำให้ได้รู้การผจญภัยนะมีปลามารับข้ามแม่น้ำด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกเขาชอบอะค่ะ ได้ขี่ปลาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่ง แล้วก็จะไปบ้านคุณยายอ่ะเริ่มชักจะหลงป่าแล้วสินะคะ แล้วก็เริ่มจะอุ้ยป่ามันน่ากลัวมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ จะเจอตัวอะไรบ้างก็ แล้วหนังสือมันจะเป็นแบบเปิดกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ ยังงงๆนิดนึง ปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่เป็นเพื่อนมาเล่นซ่อนแอบนะคะอ่าแล้วก็โผล่มาทุ่งดอกไม้อย่างเงี้ย แล้วก็มาถึงบ้านคุณคุณป้าตุ่นนะคะ บอกว่าเนี่ยเธอไปทางบ้านฉันสิทางลัดทางลัด แล้วก็ไปเจอไปหาคุณยายถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ